แล้วนอกจากการรวมตัวในวันสำคัญสำคัญ มีอะไรเกี่ยวกับโครงสร้างหรือการกระจายตัวที่น่าสนใจอีกไหมคะ ปกติเราจะนึกถึงแต่เมืองใหญ่
นี่แหละครับคือประเด็นที่น่าทึ่งมากอย่างหนึ่งของ No Kings เลย และอาจจะเป็นข้อมูลเชิงลึกที่สำคัญที่สุดที่เราได้จากการสำรวจครั้งนี้ คือการกระจายตัวทางภูมิศาสตร์ของมัน มันไม่ได้จำกัดแค่ในเมืองใหญ่ หรือพื้นที่ฐานเสียงเดโมแครตที่เราอาจจะคุ้นเคยกัน
หรอคะ
มีข้อมูลจากฮาร์วาร์ดชี้ว่าการประท้วงเดือนมิถุนา 2025 เนี่ย เกิดขึ้นในเกือบ 38%ของเคาน์ตี้ทั้งหมดในสหรัฐ
เกือบ 40%เลยนะคะ
แต่ที่เซอร์ไพรส์กว่านั้นคือข้อมูลช่วงเมษาถึงสิงหา 2025 ค่ามาตรฐานของเคาน์ตี้ที่มีประท้วง คือเคาน์ตี้ที่โหวตให้ทรัมป์ชนะในปี 2024 เสียด้วยซ้ำ
อะไรนะคะ เคาน์ตี้ที่โหวตให้ทรัมป์เนี่ยนะ มีตัวอย่างไหมคะว่าเป็นที่ไหนบ้าง
มีครับ อย่างเมืองคิงส์พอร์ตในเทนเนสซี อันนี้พื้นที่อนุรักษ์นิยมเลยนะครับ มีคนออกมา 2,000 คน เกือบ 10%ของประชากรเมือง หรือที่เมืองเจ็ดรัฐไวโอมิง หรือในฮาร์ตริงเคาน์ตี้ที่เท็กซัส พวกนี้คือฐานเสียงรีพับลิกันทั้งนั้นครับ
โอ้โห อันนี้น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ มันบอกอะไรเราคะการที่มันกระจายไปในพื้นที่แบบนี้
มันท้าทายความคิดเรื่องสองอเมริกาที่แบ่งแยกกันชัดเจนไปเลยครับ มันแสดงว่าความกังวลเรื่องประชาธิปไตย เรื่องการใช้อำนาจเนี่ย มันไปไกลกว่าเส้นแบ่งพรรคแบบเดิมๆแล้ว แล้วมันก็ทำให้ฝ่ายบริหารยากที่จะด้อยค่าหรือป้ายสีว่านี่เป็นเรื่องของคนกลุ่มน้อย หรือเกมการเมืองฝ่ายค้าน เพราะมันเกิดในฐานเสียงตัวเองเลย
เป็นประเด็นที่เปลี่ยนมุมมองได้เลยนะคะ แล้วใครเป็นคนขับเคลื่อนการประท้วงที่กระจายตัวกว้างขนาดนี้คะ มีองค์กรหลักหรือกลยุทธ์อะไรเป็นพิเศษไหม
มันเป็นลักษณะของแนวร่วมที่กว้างมากครับ มีองค์กรเข้าร่วมมากกว่า 200 กลุ่มเลย มีทั้งองค์กรภาคประชาสังคมหัวก้าวหน้า สหภาพแรงงาน กลุ่มสิทธิพลเมืองอย่างที่คุ้นๆชื่อกันก็ Indivisible ACLU Move On หรือสหภาพครูอเมริกัน AFT พวกนี้ครับ
เป็นการรวมตัวที่หลากหลายมาก แล้วพวกเขามีแนวทางหรือกลยุทธ์ร่วมกันยังไงคะ
กลยุทธ์หลักที่ชัดเจนมากคือการยึดมั่นในแนวทางสันติวิธีอย่างเคร่งครัดเลยครับ มีการลงทุนฝึกอบรมผู้เข้าร่วมนับหมื่นคนเลยนะครับ เรื่องความปลอดภัย เทคนิคการลดความตึงเครียด การให้ความรู้เรื่องสิทธิของตัวเอง แล้วก็มีการใช้สัญลักษณ์ร่วมกัน อย่างการใส่เสื้อผ้าสีเหลือง ซึ่งเป็นสีที่เชื่อมโยงกับขบวนการประชาธิปไตยทั่วโลก
อ๋อ สีเหลืองนี่เอ